บันเทิงมื้อเที่ยง
บันเทิงมื้อเที่ยง
สนับสนุนโดย Dcatalog โทร 02 300 9000
ช่วงนี้บันเทิงมื้อเที่ยงนะครับผมนะฮะอยู่กับ Dcatalog โทร 02 300 9000 ครับ
นี่จะบอกว่าสายช็อปนะคะ อยู่บ้านก็เปิดแคตตาล็อกแล้วก็ช็อปช็อปช็อปกันได้ง่ายๆ แล้วราคาพิเศษด้วย วันนี้ Dcatalog ค่ะ แหล่งรวมสินค้าดี ราคาดีช็อปง่ายดี มีสินค้าราคาพิเศษสุดๆ มานำเสนอนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยสำหรับคนที่อยากจะดูแลปัญหานะคะ บนใบหน้าของเราค่ะบาโคนี่
ครับ
Day Cream and Night Cream นั่นเองนะคะ เป็นครีมลดฝ้ากระค่ะ
ครับ
เพื่อให้ใบหน้าของเรากระจ่างใส ที่สำคัญนะ
อืม
ไม่แสบ ไม่แดงไม่แพ้ค่ะ
อืม
เวชสำอางจากประเทศออสเตรเลียเลยนะคะ
ใช่บางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องแบบว่าใบหน้าไม่กระจ่างใสอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนเพราะว่าบางคนเนี่ยขาดการดูแลมานาน
ถูกปะ อืมใช่
หรือบางคนอาจจะไปเจอผลิตภัณฑ์ที่ทำร้ายผิว
ใช
แต่นี่เขาบอกเลยว่าไม่แสบไม่แดงไม่แพ้นะคะแล้วก็เป็นเวชสำอางที่ได้รับความนิยมจากออสเตรเลียด้วย
่ ใช่ลดฝ้าด้วย ใช่แล้วครับผมนะฮะจากราคาปกตินะครับผมที่ 1,690 บาทนะครับโทรเลยตอนนี้นะฮะพิเศษเพียง 850 บาท
โอ้โห
ต้องโทรเลยตอนนี้นะฮะลดกันไปเป็นครึ่งๆเลยนะ
นอกจากลดราคาแล้วนะคะ ยังแถมฟรีนะคะเซรั่มสเต็มเซลล์ค่ะ
ครับ
จากผลแอปเปิลเขียวนะคะมูลค่า
ครับ
499 บาทค่ะตัวนี้ช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับผิวนะคะ
ครับ
เรียกว่าคุ้มสุดคุ้มจริงๆแต่ถ้าคุณอยากจะได้สิทธิพิเศษในการคุ้มแบบนี้นะคะ
ครับ
รีบยกหูโทรที่ 02 300 9000 ค่ะ
และสำหรับเฉพาะ 20 สายแรกนะครับผมนะฮะรับส่วนลดสุดคุ้มพิเศษกว่าเดิมถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วรีบโทรเฉพาะ 20 สายแรกเท่านั้นที่โทรตอนนี้เลยที่ 02 300 9000 นะฮะ
เฉพาะ 20 สายแรกได้สิทธิพิเศษมากไปอีกนะคะสำหรับลูกค้าสบายดีทีวีตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ
ใช่ ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วชาวสบายดีทีวีไม่ควรพลาดค่ะ
ฮะ ครับ
Dcatalog ใจดีลดเพิ่มให้อีกสูงสุด 15% รีบโทรตอนนี้นะคะ 02 300 9000 เพราะจะได้รับส่วนลดเพิ่มสินค้าแลกแจกแถมอีกเพียบ
ครับ ครับและเพียงโทรเข้ามาขอแคตตาล็อกนะครับผมนะฮะรับสิทธิ์เป็นสมาชิกฟรีด้วยนะครับผมนะที่ 02 300 9000 นะฮะชอบสนุกกับสินค้ามากกว่า 350 รายการสินค้าแฟชั่น beauty เครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะอุปกรณ์แต่งรถและอื่นๆอีกเพียบเลยครับผมที่ Dcatalog ที่เดียวเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
ส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับจะพบกับสินค้าราคาว้าวๆกันอีกนะฮะจะเป็นสินค้าอะไรนะฮะต้องติดตามชมกันให้ได้ในบันเทิงมื้อเที่ยงที่เดียวเท่านั้น
สนุกจังเลยอ่ะเปิด Dcatalog แล้วก็มีสินค้ามากมาย
ช้อปปิ้งกันเพลินเนาะ เออ
แล้วแถมสิทธิพิเศษถ้าเป็นชาวสบายดีทีวีคุณก็ได้ส่วนลดเพิ่ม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 ไปอีกเพราะฉะนั้นเวลายกหูอย่าลืมบอกนะคะว่าติดตามชมจากสบายดีทีวีนะคะ
20 สายแรกรับส่วนลดเพิ่มไหมนะถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะรีบโทรนะจ๊ะยู
จ้านะคะ
ช่วงนี้ขอบคุณด้วยละกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ Dcatalog โทร 02 300 9000 นะคะรีบยกหูโทรไปขอ Dcatalog เลย
ใช่นะ ช่วงนี้ฟังเพลงนี้ครับผมนะครับจากบิทเทิลนะครับหลายคนชื่นชอบมากกับ5นาทีบรรลุธรรมครับ
Dcatalog โทร 02 300 9000
บันเทิงมื้อเที่ยง
บันเทิงมื้อเที่ยง
เธอ แข่งจ้องตากัน ถ้าเธอแพ้เธอเป็นแฟนเรา
เอาดิ
เราสองคนมีเกมที่เล่นกันเป็นประจำ ถ้าใครเผลอหลับตาก่อนต้องเป็นฝ่ายแพ้
เราชนะ นี่แน่
โอ้ย เธอขี้โกงว่ะ